ตำนานขาหมูสุดเด็ดจากซัวเถาที่เปิดขายมาแล้วกว่า 40 ปี อย่างขาหมูฮ่องเต้เฮียซง ตอนนี้ทางร้านเขามีเซตเมนูน้องใหม่อย่างขาหมูหม้อไฟลำไยสีทอง ในเซตก็จะมีขาหมูหม้อไฟที่ใส่ลำไยมาให้ด้วย แกงจืด2ถ้วย และได้น้ำมาอีก 2 แก้ว เด็ดไปกว่านั้นก็คือการที่กินกับขาหมูที่มีเนื้อที่เปื่อย นุ่ม ตามด้วยพริกน้ำส้ม พริกสดกระเทียม รสชาตินี่กลมกล่อมไม่ต้องบอกเลยว่ามันจะเด็ดขนาดไหน แถมเนื้อนี่นะละมุนละลายในปากเลยทีเดียว เนื้อขาหมูนี่ก็นุ่ม รสชาติเข้าเนื้อไม่หวานแบบนี้ประทับใจต้องมาซ้ำแน่นอน ส่วนตัวน้ำซุปที่เราสั่งมาก็จะเป็นซุปสาหร่ายแล้วก็ซุปเยื่อไผ่แทบจะหากินได้ยากแล้วตามร้านขาหมูทั่วไปแทบจะไม่มี รสชาตินี่นะเชงเชงดีซดร้อนๆคล่องคอสุดๆ ยังไม่หมดกับเมนูเพิ่มคอลลาเจนอย่างคากิและคาจักที่ต้มมาได้เปื่อยแทบจะหลุดออกมาจากกระดูกเลยทีเดียว ที่ร้านเขาบอกว่าคาจากนั้นขายดีมากๆ ถ้าอยากกินต้องให้มาเร็วๆหน่อย หรือใครที่ชอบกินแบบเส้นๆ ก็จะมีตัวหมี่คุกขาหมูตัวนี้แปลกใหม่ เส้นหมี่นุ่มกินกับขาหมูเข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อ และที่ห้ามพลาดเลยก็คือกุนเชียงทอดที่ทางร้านเขาได้ทำเอง ทอดมาแบบไม่อมน้ำมัน ก่อนเสิร์ฟเขาจะไปอบให้ร้อนๆ ด้านนอกนั้นกรอบเลยทีเดียว ตอนนี้เขามีแค่ 2 สาขานะ คือสาขาเจริญนครและสาขาสาธุประดิษฐ์ ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่ 9 โมงถึง 3 ทุ่ม ถ้าไม่อยากพลาดของอร่อยต้องตามมากินดู